นี้ก็มีเหรอ
มีดิ
ก็ดี
เอาความสามารถเข้าแลกเงิน
เออยังไงหาเงินไว้ก่อนแล้วก็ได้เงินจะได้กลับบ้านได้
ต่อ เอาได้ดิ
มา
ไป
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราแสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักษายให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่าจะได้ไหมเนี่ย อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลง
ได้เดี๋ยวมีคน
จะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้างราตรีไปด้วยกันจะเจอแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี
ไปแล้วไปแล้ว
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร สะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม
เฮ้ยกูว่าเจอคู่แข่งว่ะ
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักษายให้เธอเป็นคนของใจ
เอ๊
เธอจะรับไหวหรือเฮ้ยในรถคันนี้ขับยังไงวะเนี่ย
กระโปรงมันจะพันโซ่ป่ะวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
มีไลฟ์สดด้วย เฮ้ย โทรศัพท์ที่ไหนเนี่ย
ขับ วน
ขอบคุณของขวัญนะคะ ไปเลยจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
หัวใช่
น้ำค้างเหรอ
อีกครั้ง
ใช่ใช่เฮ้ยน้ำค้างน้ำค้าง
เอา